สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่สำนักสืบสวนคดีลึกลับ เรื่องราวที่เราจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้ เป็นคดีร่างหญิงสาวในกำแพง ที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยเยลอันโด่งดังของอเมริกา มหาวิทยาลัยเยลตั้งอยู่ที่เมืองนิวเฮเวนรัฐคอนเนคติคัต เป็นมหาลัยเอกชนที่มีชื่อเสียงระดับโลก และเก่าแก่เป็นอันดับสามของประเทศ ตัวเอกที่เราจะพูดถึงในวันนี้คือแอนนี่เล เธอเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยเยลมาจากครอบครัวเชื้อสายเวียดนาม แอนนี่เกิดที่ซานโฮเซ แคลิฟอร์เนีย เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เป็นคนที่ฉลาดมากมาตั้งแต่เด็ก มีความฝันที่จะเป็นนักวิจัยชีวการแพทย์ หลังจากแอนนี่จบมัธยมด้วยคะแนนอันโดดเด่น ก็เข้าศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยแห่งโรเชสเตอร์ในนิวยอร์ก และได้รับทุนสูงถึง หนึ่งแสนหกหมื่น ดอลลาร์ในมหาวิทยาลัย เธอเรียนเอกชีววิทยา และโทมนุษยวิทยาการแพทย์ เพราะความฉลาดที่ไม่ธรรมดาของเธอ จึงถูกยกย่องว่าน่าจะเป็นไอน์สไตน์คนต่อไประหว่างเรียนมหาลัย แอนนี่ก็ตกหลุมรักกับโจนาธานวีดาวสกี้ หลังจบปริญญาตรี แอนนี่ก็เรียนต่อที่มหาวิทยาลัยเยล จนกระทั่งถึงชั้นปริญญาเอก แต่ในวันที่ แปด กันยายน ปี สองพันเก้า ก็เกิดเรื่องขึ้นกับเธอ ซึ่งงานแต่งของแอนนี่กับโจนาธานกำลังจะถูกจัดขึ้นหลังจากนั้น ห้า วัน แม้วันแต่งงานกำลังจะใกล้เข้ามา แต่แอนนี่ผู้ขยันขันแข็งก็ยังคงมาทำงานที่ห้องแลบของมหาวิทยาลัยตามเดิมทว่าหลังจากวันนั้นเธอไม่เคยมีโอกาสได้กลับออกมา เมื่อเพื่อนๆรูมเมทพบว่าแอนนี่ไม่ได้กลับบ้าน อีกทั้งยังติดต่อเจ้าตัวไม่ได้ จึงรีบโทรศัพท์แจ้งตำรวจ ด้วยความเป็นห่วง ตอนแรกเจ้าหน้าที่คิดว่าแอนนี่อาจจะกังวลเรื่องการแต่งงาน จนอยากหลบไปอยู่เงียบๆคนเดียวสักพัก แต่เมื่อตำรวจสืบสวนลึกลงไป กลับพบว่าเรื่องราวไม่ได้ง่ายดายขนาดนั้น ยิ่งแอนนี่หายตัวไปนานเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีตัวแปรมากขึ้นเท่านั้นตำรวจสอบปากคำรูมเมทและเพื่อนๆจนพบว่าแอนนี่ไม่ชอบการอยู่คนเดียว นอกจากเรียนและทำแลบแล้ว น้อยมากที่เธอจะไปยังที่ที่ไม่คุ้นเคยเพียงลำพัง เมื่อตำรวจค้นห้องทำงานก็พบว่าบนโต๊ะเป็นระเบียบเรียบร้อย มีมือถือและกระเป๋าเงินของเธอวางอยู่ ภายในห้องไม่มีร่องรอยการต่อสู้ใดๆ และห้องทำงานก็ห่างจากห้องแลบเพียงแค่หนึ่งนาที แต่กลับไม่พบร่องรอยของแอนนี่เลยโชคดีที่มหาวิทยาลัยเยลให้ความสำคัญกับความปลอดภัย จึงมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้นับร้อยตัว แม้จะเพื่อความเป็นส่วนตัวและความลับทางการวิจัย ทำให้ไม่ได้ติดตั้งกล้องในห้องแลบ แต่ในจุดเข้าออกซึ่งเป็นตำแหน่งสำคัญ ก็ยังคงมีกล้องติดตั้งอยู่ อาคารห้องแลบทั้งหมดมีทางเข้าออกเพียงสองทาง หากลองย้อนดูภาพย้อนหลัง ก็จะสามารถพบร่องรอยของแอนนี่ได้อย่างง่ายดายวันที่สอง มหาวิทยาลัยเยลได้นำภาพวงจรปิดทั้งหมดมอบให้ตำรวจ หลังจากดูภาพในวันที่ แปด กันยายนอย่างละเอียดแล้ว เจ้าหน้าที่ก็พบว่าแอนนี่เข้าไปในอาคารในเวลา สิบนาฬิกาสิบเอ็ดนาที แต่หลังจากนั้นก็ไม่พบภาพการกลับออกมาของเธอ วันนั้นเวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาที สัญญาณเตือนไฟไหม้ของอาคารห้องแลบก็ดังขึ้น นักศึกษาและเจ้าหน้าที่ทั้งหมดล้วนออกมาจากอาคาร แต่ตอนนั้นกลับไม่เห็นแม้เงาของแอนนี่ นั่นอธิบายว่าเธออาจจะไม่ได้อยู่ในอาคารแล้ว หรือหมายความว่าตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีถึง สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาที ภายในระยะเวลาไม่ถึง สาม ชั่วโมง แอนนี่ได้หายตัวไปแล้ว เนื่องจากแอนนี่สูงเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร เป็นสาวสวย รูปร่างผอมบาง ตำรวจจึงคิดว่าอาจจะมีคนนำร่างเธอใส่กระเป๋าเดินทาง หรือบางอย่างก่อนจะพาออกจากห้องแลบไป ตำรวจจึงตรวจสอบภาพวงจรปิดอีกครั้ง พบว่าข้าวของที่ทุกคนนำออกมาจากห้องแลบนั้นชิ้นเล็กมาก ดังนั้นความเป็นไปได้ข้อนี้จึงถูกปัดตกไป ถ้าอย่างนั้นยังมีอะไรที่สามารถหลบกล้องวงจรปิดได้อีก มี นั่นคือศพและสิ่งปฏิกูลของสัตว์ทดลองจำนวนมาก ที่ห้องแลบต้องจัดการเคลียร์อยู่เป็นประจำทุกวัน อาจจะเป็นไปได้ว่าแอนนี่ถูกผลักให้ตกลงไปในรถขนขยะ ตำรวจจึงส่งกำลังเจ้าหน้าที่หลายนาย เพื่อตามรอยขยะที่ส่งออกจากห้องแลบ แต่น่าเสียดายที่ไม่พบอะไรเลย ตำรวจใช้เวลาสืบสวนอยู่ สาม วัน แต่ก็ไม่พบเบาะแสใดๆ มหาวิทยาลัยเยลถูกปกคลุมด้วยบรรยากาศที่หม่นหมอง จึงได้เสนอเงินรางวัล หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ เพื่อกระตุ้นให้ทุกคนช่วยกันหาเบาะแส ภายใต้ความกดดันนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงตัดสินใจค้นห้องแลบที่ทำงานของแอนนี่กับชั้นใต้ดินอย่างละเอียดอีกครั้ง ห้องแลบของแอนนี่ตั้งอยู่บริเวณชั้นใต้ดินของศูนย์วิจัยสัตว์แห่งมหาวิทยาลัยเยล เมื่อเข้าไปที่ชั้นใต้ดิน กลิ่นเหม็นแปลกๆก็โชยมาเตะจมูก เนื่องจากที่นี่เลี้ยงสัตว์ไว้จำนวนมาก เพื่อให้แพทย์และนักศึกษาใช้สำหรับการวิจัย โครงสร้างห้องใต้ดินก็ซับซ้อน มีข้าวของต่างๆกองอยู่เต็มไปหมด ตำรวจเล่าว่าที่นี่ทำให้รู้สึกเหมือนเป็นสุสาน เจ้าหน้าที่ยังให้ทีมนิติเวชเข้าร่วมการค้นหาในครั้งนี้ ทำให้มีทีมงานมากกว่า หนึ่งร้อย คน พวกเขาแบ่งออกเป็น ห้า กลุ่ม เริ่มต้นค้นจากห้องแลบของแอนนี่ ก่อนจะค่อยๆตรวจสอบห้องแลบใกล้เคียงไปทีละห้อง ปรากฏว่าทีมค้นหาครั้งนี้พบร่องรอยของเหลวสีแดงที่ประตูห้องแลบของแอนนี่ บนฝ้าเพดานของห้องแลบก็พบถุงมือยางและถุงเท้าสีขาวอย่างละข้างที่มีร่องรอยของเหลวสีแดงเหมือนกัน ซึ่งแอนนี่สวมถุงเท้าสีขาวแบบที่พบก่อนที่เธอจะหายตัวไป ภายหลังยังพบชุดป้องกันสารเคมีสีเหลืองที่มีร่องรอยของเหลวสีแดงเหมือนกัน นอกจากนี้ทีมค้นหายังพบไข่มุกเม็ดเล็กๆที่ห้องแลบอีกห้องโดยบังเอิญ ซึ่งเหมือนหลุดออกมาจากสร้อยคอที่เห็นแอนนี่สวมใส่จากในภาพกล้องวงจรปิด หลังจากนั้นทีมค้นหาได้เปิดประตูห้องเล็กๆห้องหนึ่ง ทันใดนั้นก็ต้องผงะกับกลิ่นเหม็นที่โชยออกมา เมื่อมองไปรอบๆพบว่าไม่มีสถานที่ที่น่าจะซ่อนศพได้ แต่เพื่อค้นหาต้นตอของกลิ่น เจ้าหน้าที่จึงนำสุนัขตำรวจมาช่วย มันพบบางอย่างที่กำแพงด้านหนึ่ง ซึ่งเป็นโพรงกว้างขนาดเท่าหน้าจอคอมพิวเตอร์ ที่ทำไว้สำหรับเป็นช่องซ่อมแซมท่อ ด้านบนยังติดตั้งฝ้าไว้ด้วย วินาทีที่ตำรวจค่อยๆไขน็อตเพื่อนำแผ่นผนังออกมานั้น ภาพที่เห็นก็ทำให้ทุกคนในห้องต้องตกตะลึง ร่างของแอนนี่ถูกซุกอยู่ในผนังกำแพงแคบๆ สวมถุงเท้าสีขาวเพียงหนึ่งข้าง ในมือยังสวมถุงมือสีฟ้า จากการตรวจสอบศพของแอนนี่พบว่ากระดูกไหปลาร้าและหน้าผากของเธอหัก สาเหตุการเสียชีวิตคือขาดอากาศหายใจโดยการถูกบีบคอ กางเกงชั้นในหลุดอยู่ด้านล่างหัวเข่า ด้านบนมีคราบอสุจิ เสื้อถูกถลกขึ้นไว้บนหน้าอก วันที่พบแอนนี่ เดิมทีเป็นวันที่พิธีมงคลสมรสของเธอจะต้องถูกจัดขึ้น เพื่อนๆต่างภาวนาขอให้พบตัวเจ้าสาวโดยเร็วที่สุด แต่งานแต่งก็กลับกลายเป็นงานศพ เป็นผลลัพธ์ที่หลายคนยากจะรับได้ ห้องแลบของมหาวิทยาลัยเยล มีเพียงคนที่มีคีย์การ์ดเท่านั้นจึงจะสามารถเข้าออกได้ และคีย์การ์ดแต่ละใบก็กำหนดสิทธิ์การเข้าถึงแต่ละห้องแตกต่างกัน แต่ผู้ก่อเหตุสามารถหลบกล้องวงจรปิดนำร่างของแอนนี่มาซ่อนในสถานที่ลึกลับขนาดนี้ แถมยังซ่อนถุงมือและถุงเท้าไว้บนฝ้าเพดาน แสดงว่าต้องสามารถเข้าออกได้อย่างอิสระ และคุ้นเคยกับโครงสร้างห้องแลบเป็นอย่างดี ความจริงแล้วเมื่อแอนนี่หายไปเพียงสองวัน ตำรวจก็ระบุตัวผู้ต้องสงสัยไว้สามคน พร้อมทั้งดำเนินการสอบปากคำ คนแรกคือเรมอน คลาร์ก เจ้าหน้าที่เทคนิคผู้รับผิดชอบห้องแลบสัตว์ คนที่สองคือแลรี่ กอตฟี่ คนงานซ่อมบำรุง คนที่สามคือโจนาธาน วีดาวสกี้ คู่หมั้นของแอนนี่ เรมอน ผู้ต้องสงสัยคนแรกอายุ ยี่สิบสี่ ปี หน้าที่หลักของเขาคือดูแลสัตว์ทดลองที่ห้องแลบต้องใช้ รวมถึงทำความสะอาดอุปกรณ์ในห้องแลบของแอนนี่เป็นต้น เขาเคยทะเลาะกับแอนนี่เกี่ยวกับการใช้หนูทดลอง อีกทั้งเขายังทำงานที่นี่มาเป็นเวลานานหลายปี จึงรู้จักแทบจะทุกซอกทุกมุมของห้องแลบ และสิทธิ์คีย์การ์ดของเขาก็ค่อนข้างกว้าง สามารถเข้าออกห้องแลบหลายห้องได้ตามอำเภอใจ หนึ่งในนั้นรวมถึงห้องแลบของแอนนี่ ตำรวจสอบปากคำเรมอนเป็นพิเศษ เขาเล่าว่าตนเองเข้าทำงานเวลา เจ็ดโมงเช้า สายๆประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบแปดนาทีก็เห็นว่าแอนนี่เข้ามาที่ห้องแลบเวลา สิบสองนาฬิกาสามนาทีจึงเห็นเธอกลับออกไป ส่วนเธอจะไปไหนต่อ ตัวเขาเองก็ไม่รู้ เมื่อสัญญาณเตือนไฟไหม้ดังตอน สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาที เขาก็ออกมาจากตัวอาคาร แล้วค่อยกลับเข้าไปทำงานต่อ จนเลิกงานกลับบ้านในเวลา สี่โมงเย็นจากภาพในกล้องวงจรปิด ตำรวจพบว่าคำให้การของเขาถูกต้อง แต่มีจุดหนึ่งที่เรมอนไม่ได้พูดถึง นั่นคือเมื่อเขาออกจากอาคารห้องแลบ ก็เดินตรงไปที่ฝั่งตรงข้ามของถนน แล้วนั่งลง จากกล้องวงจรปิดจะเห็นว่าเหมือนเขามีอะไรอยู่ในใจ แต่นั่นก็ไม่ได้พิสูจน์อะไร อีกทั้งเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆ ก็ล้วนพูดถึงเขาในแง่ดี ดังนั้นเมื่อตำรวจเก็บตัวอย่างเส้นผมและน้ำลายของเขาแล้ว จึงได้ปล่อยตัวเรมอนไป ผู้ต้องสงสัยคนที่สองคือแรรี่ ซึ่งเป็นพนักงานชั่วคราว วันนั้นเขามาเปลี่ยนหลอดไฟในห้องแลบ สิทธิ์ในการเข้าออกก็ค่อนข้างกว้าง อีกทั้งยังคุ้นเคยกับหลังคา และช่องทางต่างๆของห้องแลบเป็นอย่างดี พอศพของแอนนี่ถูกซ่อนไว้ในสถานที่อันลึกลับ ดังนั้นเขาจึงตกเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัย โดยแลรี่ให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่าๆ เขาเข้าไปในห้องแลบของแอนนี่เป็นช่วงเวลาสั้นๆ จากนั้นเมื่อสัญญาณเตือนไฟไหม้ดังขึ้น เขาก็ออกมาพร้อมกับคนอื่นๆ หลังจากสัญญาณเงียบลงจึงกลับเข้าไปในห้องแลบเพื่อทำงานที่ค้างอยู่ให้เสร็จ และออกจากห้องแลบเวลาบ่ายสองโมงครึ่ง ตำรวจตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดก็ไม่พบช่องโหว่ใดๆ จึงปล่อยตัวเขาไป ผู้ต้องสงสัยคนที่สามคือโจนาธานคู่หมั้นของแอนนี่ ซึ่งจากประสบการณ์ของตำรวจในการทำคดีพบว่าโดยทั่วไปแล้วหากคู่รักคนใดคนหนึ่งถูกทำร้าย อีกคนก็คือผู้ต้องสงสัย แต่จากการตรวจสอบพบว่าโจนาธานมีพยานหลักฐานแน่ชัดว่าไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ ดังนั้นเขาจึงหลุดจากการตกเป็นผู้ต้องสงสัย หลังการสอบปากคำผู้ต้องสงสัยทั้งหมดก็ถูกตัดออกไป ตำรวจจึงตัดสินใจสืบหาจากรายชื่อคนที่เข้าออกห้องแลบของแอนนี่ทั้งหมด ครั้งนี้ตำรวจเรียกดูบันทึกคีย์การ์ดเข้าออกห้องแลบของเธอ พบบางอย่างที่ผิดปกติ นั่นคือเรมอน ผู้ต้องสงสัยซึ่งมีหน้าที่ดูแลสัตว์ทดลอง เข้าออกห้องแลบถึง สิบเอ็ด ครั้งในระยะเวลาสั้นๆ และจากความผิดปกตินี้ ตำรวจจึงได้ตรวจสอบเป็นกรณีพิเศษ จนพบเบาะแสใหม่ จากระเบียบของห้องแลบทุกคนที่เข้าออกต้องลงชื่อในแฟ้มที่วางอยู่ข้างประตู ซึ่งเมื่อเปิดดูการลงชื่อทั้งหมดพบว่าทุกครั้งแอนนี่จะใช้ปากกาหมึกสีเขียว ส่วนเรมอนก็จะลงชื่อด้วยหมึกสีดำเสมอ ก่อนที่จู่ๆเขาจะเปลี่ยนมาใช้หมึกสีเขียว จุดนี้ทำให้ตำรวจเกิดข้อสงสัยว่าเขาอาจจะใช้ปากกาของแอนนี่ ตำรวจยังตรวจสอบภาพวงจรปิดที่มีเรมอนทั้งหมด พบว่าที่ทางเดินระหว่างห้องแลบด้านในเรมอนสวมชุดทำงานสีฟ้า ส่วนด้านนอกสวมชุดป้องกันสารเคมีสีเหลือง ซึ่งเหมือนกับชุดที่ตำรวจพบว่ามีร่องรอยของเหลวสีแดงก่อนหน้านี้ เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะทิ้งมันหลังจากใช้ก่อเหตุ ภาพวงจรปิดทางเข้าออกของอาคารหลังสัญญาณเตือนไฟไหม้ดังขึ้น ขณะที่เรมอนออกมานั้น พบว่าชุดทำงานสีฟ้าของเขายังมีรอยของเหลวสีแดงอยู่ แต่เมื่อสัญญาณเตือนเงียบลง และเขากลับเข้าไปในอาคารอีกครั้ง ก็ไม่พบรอยของเหลวสีแดงบนชุดทำงานแล้ว นี่อธิบายว่าเขาได้มีการเปลี่ยนชุด จากหลักฐานที่มีอยู่ในปัจจุบัน เรมอนตกเป็นผู้ต้องสงสัยหลัก แต่จะอาศัยหลักฐานเพียงเท่านี้เพื่อเอาผิดกับเขาก็ยังคงไม่มากพอ ตำรวจจึงนึกถึงหลักฐานทางกายภาพ โดยอาศัยนักอาชญาวิทยา ดอกเตอร์เฮนรี่รี ซึ่งตอนนั้นเขาอยู่ที่คอนเนคติคัตพอดี จึงรีบเดินทางมายังสถานที่เกิดเหตุ และตรวจสอบ ดี เอ็น เอ บนหลักฐานทั้งหมดที่พบ จากการตรวจสอบยืนยันว่าทั้งบนปากกา ชุดป้องกันสารเคมี และถุงเท้าสีขาว มี ดี เอ็น เอ ของแอนนี่ และเรมอน ดอกเตอร์เฮนรี่บอกว่าผล ดี เอ็น เอ นี้เป็นหลักฐานที่แน่นหนา ไม่ว่าเรมอนจะพูดยังไงก็ไม่สามารถปฏิเสธความจริงที่ว่าเขาเองเป็นคนทำร้ายแอนนี่ ภายหลังตำรวจจึงออกหมายจับเรมอนด้วยข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ชีวิต เวลา แปดนาฬิกายี่สิบห้านาทีของวันที่ สิบแปด กันยายนปี สองพันเก้า ในโรงแรมซึ่งห่างจากมหาวิทยาลัยเยล สามสิบ ไมล์ ตำรวจก็สามารถตามจับตัวเรมอนกลับมาได้ ศาลตั้งเงินประกันตัวไว้สูงถึง สาม ล้านดอลลาร์ ทำให้เรมอนไม่สามารถจ่ายเงินประกันได้ ทำได้เพียงก้มหน้ารับโทษในเรือนจำที่มีระดับความปลอดภัยสูงสุดของคอนเนคติคัต วันที่ หก ตุลาคม ปี สองพันเก้า ศาลสูงคอนเนคติคัตพิจารณาตัดสินคดีนี้อย่างเป็นทางการ ระหว่างการตัดสิน เรมอนไม่ได้โต้แย้ง ข้อกล่าวหาเรื่องการทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ชีวิต เขากล่าวขอโทษโจนาธาน คู่หมั้นของแอนนี่ในศาล และขอโทษต่อครอบครัวของเหยื่ออีกครั้ง โดยพูดว่าผมขอรับผิดชอบต่อการกระทำของผมอย่างเต็มที่ ผมต้องรับผิดชอบต่อการตายของแอนนี่เลย์ ผมนำความเจ็บปวดอันใหญ่หลวงมาสู่ทุกคนที่รักและเป็นห่วงเธอ จนกระทั่งเมื่อศาลพิพากษาตัดสิน เรมอนก็ไม่ได้เอ่ยถึงสาเหตุที่ทำร้ายแอนนี่ วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม ปี สองพันสิบเอ็ด เรมอนก็สารภาพผิด แต่สำหรับข้อหาข่มขืนกระทำชำเรานั้น เขาปฏิเสธความผิด เรมอนถูกตัดสินจำคุก สี่สิบสี่ ปี แต่คดีนี้ยังมีจุดที่เป็นปริศนาอยู่ก็คือ อะไรเป็นแรงจูงใจที่ทำให้เรมอนลงมือก่อเหตุ ต่อมาอดีตแฟนสาวของเขาเล่าว่า เรมอนเป็นคนที่แปลกมาก หากรู้จักกับเขาใหม่ๆ เขาจะเป็นคนที่อ่อนโยน แต่เมื่อเวลาผ่านไป เขาก็จะเข้ามาครอบงำชีวิตของเธอ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าที่ใส่ สิ่งที่จะทำ หรือเพื่อนที่จะคบ เมื่อคบกับเขานานวันเข้าจึงพบว่าเขาเป็นคนที่ชอบบงการผู้อื่น จากการสอบสวนเพิ่มเติมของตำรวจ พวกเขาตั้งสมมติฐานว่าเรมอนอาจจะตกหลุมรักแอนนี่มาโดยตลอด วันนั้นเขาได้รับอีเมลจากเพื่อนร่วมงานที่บอกเล่าว่าแอนนี่กำลังจะแต่งงานแล้ว หลังจากนี้น่าจะยุ่งมากขึ้น เมื่อเรมอนเห็นอีเมลนี้ทำให้ควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ จนก่อเรื่องน่าละอายกับแอนนี่ในห้องแลบ แต่เมื่อเธอต่อสู้ขัดขืน จึงพลั้งมือทำร้ายจนเสียชีวิต ประจวบกับวันนั้น อุปกรณ์ความดันสูงในห้องแลบปล่อยไอน้ำออกมาจำนวนมาก จนทำให้สัญญาณเตือนไฟไหม้ดังขึ้น ทุกคนต่างกุลีกุจอรีบออกมาจากตัวอาคาร เรมอนจึงได้แต่ซ่อนศพของแอนนี่ไว้ในกำแพง หลังจากเกิดคดีนี้ขึ้น นักศึกษาในมหาวิทยาลัยเยลต่างไม่กล้าไปไหนมาไหน หรือไปทำแลบตามลำพัง เป็นช่วงระยะเวลาหนึ่ง สถานศึกษาที่เคยอบอวลไปด้วยความสงบอบอุ่น กลับเต็มไปด้วยความหวาดระแวง ภายหลังมหาวิทยาลัยเยลได้ประกาศยกระดับมาตรการการรักษาความปลอดภัย จึงทำให้สถานการณ์คลี่คลายดีขึ้น เอาล่ะครับ ทั้งหมดนี้คือเนื้อหาของเราในคลิปนี้ วันนี้ขอจบเรื่องเล่าไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตาม ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมายรอคุณอยู่ โปรดติดตามคลิปหน้าของเราด้วยนะครับ ช่วยกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องของเรา ที่นี่คือสำนักสืบสวนคดีลึกลับ สวัสดีครับ